อีกหนึ่ง Gaming Handheld รุ่นใหม่ ASUS ROG Ally X ที่สุดของเครื่องเล่นเกมพกพารุ่นใหม่ล่าสุดจะน่าซื้อแค่ไหนไปชมกันต่อกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับรายการ Real Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong ได้มีโอกาสรีวิวนะครับกับเครื่องเล่นเกมพกพา Gaming Handheld รุ่นใหม่ล่าสุดที่ตีบวกอัปเกรดแล้วกับ ASUS ROG Ally X นะครับ ที่เรียกว่าเป็นการต่อยอดเนี่ยมาจากรุ่นเดิมหลายส่วนเลย เรียกว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ซื้อเครื่องเล่นเกมพกพาสักเครื่องหนึ่งผมว่ารุ่นเนี่ยเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลยก็ว่าได้ ซึ่งณตอนนี้นะครับถ้าใครเนี่ยต้องการเล่นเกมนะครับ อุปกรณ์เราก็มีหลากหลาย จะประกอบ พี ซี ก็ได้นะครับ แต่ซื้อเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครชื่นชอบการที่เราเนี่ยสามารถพกพาเล่นเกมไปได้ทุกที่ทุกเวลานั่งเล่น นอนเล่น ตะแคงเล่นนะครับเครื่องเล่นเกมพกพาอย่างตัว ASUS ROG Ally X ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกับ ASUS ROG Ally กันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ เรียกได้ว่าสร้างกระแสสร้างความฮือฮาเป็นอย่างดีเลย กับการเป็น Gaming Handheld ใช้ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Windows ซึ่งก็เรียกว่าเรียบง่าย แล้วก็ใครหลายคนเนี่ยสามารถติดตั้งเกมได้หลากหลายเลย ในส่วนของตัวสเปคแล้วก็ราคาก็ถือว่าจับต้องได้ง่าย มาในปีนี้ตอนนี้นะครับ มาแล้วกับสเปคไทย ASUS ROG Ally X ซึ่งมีการอัปเกรดเนี่ยหลายส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายนอกก่อนนะครับ สีขาวเป็นสีดำ เฮ้ยสำคัญนะเว้ย เพราะว่าสีดำบางคนเนี่ยชอบมากกว่าอาจจะเลือกได้ยากกว่าประมาณนี้รวมไปถึงนะครับมีการปรับ ergonomic หลาย ๆ ส่วนในการ grip ก็ดีขึ้นนะครับ ปุ่มต่างๆ ก็ดีขึ้น ให้มันเหมาะสมอย่างที่ควรจะเป็นมากกว่าเดิม นอกจากนี้นะครับสเปคเองนะครับก็มีการอัปเกรดด้วย ซี พี ยู เหมือนเดิมก็คือเป็น AMD ซี วัน Extreme การ์ดจอก็จะเป็น Radeon RDNA สาม ก็แรงลื่นเหมือนเดิม แต่ว่าในส่วนของตัว RAM ภายในมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นขนาด ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ตัว Storage เป็น หนึ่ง เทราไบต์ เรียกได้ว่ามีผลเลยในการเล่นเกมโดยรวม แล้วก็การใช้งานโดยรวมทั้งหมด นอกจากนี้นะครับยังได้แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์อาวเรียกว่าใหญ่กว่าเดิมประมาณเท่าตัวได้ รวมไปถึงนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็น ยู เอส บี Type C สอง ช่องแล้วนะครับ เป็น สามจุดสอง อีกช่องหนึ่งเป็น ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ ซึ่งก็รองรับการใช้งานแบบ Full Function นะครับ ไฟสูงสุดถึง หนึ่งร้อย วัตต์ด้วยกัน แล้วก็สำคัญเลยเรื่องของระบบความร้อนก็ดีขึ้นก็คือเย็นลงกว่าเดิม เรียกว่ารุ่นก่อนหน้านั้นนะครับ ใครกังวลว่ามันร้อนอย่างนั้นอย่างนี้ รุ่นนี้คือดีขึ้นในทุกมิติ กับราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คราวนี้นะครับผมพามาดูสเปคเต็มๆของ ROG Ally X กันนะครับ ซี พี ยู นะครับก็จะเป็น AMD Ryzen ซี วัน Extreme นะครับทำงานแบบ แปด Core สิบหก Thread ที่ความเร็วสูงสุด ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ด้วยกัน ตัวมีค่า ที ดี พี นะครับอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ เรียกได้ว่าค่อนข้าง dynamic เลย บทจะเป็นพลังงานก็ทำได้ดี บทจะแรงก็สามารถทำได้ลื่นไหล การ์ดจอ on chip นะครับก็จะเป็น AMD Radeon สถาปัตยกรรมเป็น RDNA สาม ก็เรียกว่าตอบโจทย์ในการเล่นเกมอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็จะบอกว่ามันแรงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นด้วย เพราะว่ามีการอัปเดตในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ ในส่วนของตัว RAM นะครับ ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ on board มาเลย LP DDR ห้า X Bus เจ็ดพันห้าร้อย MHz อันนี้ก็ดีขึ้นเนาะ ในส่วนของตัว Storage ก็จะเป็น SSD M.two NVMe PCIe Gen สี่ แบบ สองสองแปดศูนย์ ตัวยาวความจุ หนึ่ง เทราไบต์ ซึ่งก็ถือว่าให้ RAM แล้วก็ให้ SSD มาแบบจัดเต็มกว่ารุ่นก่อน หน้าจอเองนะครับ ก็จะเป็น Sizing เจ็ด นิ้ว Panel เป็น IPS เกรดสูง Color เป็น Full HD หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซล มี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ค่าขอบเขตสี sRGB ตามที่เคลมเอาไว้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเรื่องของการใช้งานแบบ touch screen ได้อีกด้วย เพราะว่าบางเกมหรือว่าบางการควบคุมนะครับ touch screen ก็จะง่ายกว่าสำคัญเลยตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นกระจกแบบ Gorilla Glass Victus นะครับที่เรียกว่าทนทานเป็นรอยขีดข่วนได้ยากนะครับรวมไปถึงลดแสงสะท้อนอีกด้วย ในส่วนของตัวสเปคอื่นนะครับ อย่างเช่นการเชื่อมต่อ ตัวนี้ก็จะรองรับ Micro SD card เพื่อจะเพิ่มเติมตัว Storage ได้ในส่วนของตัวเกม หรือว่าในการสำรองไฟล์ต่างๆ การเชื่อมต่อนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type C สอง ช่อง ซึ่งก็จะเป็นแบบ Full Function ทั้ง สอง ช่องนะครับ มีช่องต่อฟังและไมค์หนึ่งช่อง ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายนะครับก็จะเป็น Wi-Fi หก อี แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสอง มาพร้อมกับตัว Windows สิบเอ็ด Home สามารถใช้งานได้ทันที และเราก็ได้ตัว Xbox Game Pass Ultimate เวลา สาม เดือนด้วยกันนะครับ ถ้าใครติดใจก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้จากนี้ การรับประกันนะครับก็จะเป็นแบบ สอง ปี global หมายความว่าประกันแบบทั่วโลกเลย สอง ปี เรียกว่าครอบคลุมกว่า แปดสิบสาม ประเทศด้วยกัน แต่ก็เป็นการแบบส่งศูนย์เคลมเอง โดยรวมนะครับก็ถือว่าในส่วนตัวฮาร์ดแวร์ในส่วนตัวสเปคก็คือน่าใช้กว่าเดิม แล้วก็จากการที่ผมนะครับได้ลองใช้งานมากับตัว ASUS ROG Ally X ตัวนี้บอกเลยว่าชอบหลายอย่างเลย อันไหนชอบอยู่แล้วก็จะชอบมากกว่าเดิม แล้วก็ข้อมูลก่อนซื้อก็มีเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับ เอาส่วนที่ชอบก่อนก็แล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันถือว่าเป็น Gaming Handheld ที่ถือว่าน่าซื้อ เพราะว่าโดยรวมฟีเจอร์ที่ได้ความแรงนะครับ เทคโนโลยี แล้วก็ในการจับถือพกพา ผมว่ามันเข้ามือมากๆเลย เรียกว่าถ้าใครเนี่ยจะซื้อเครื่องเล่นเกมพกพานะผมว่าไปลองจับเครื่องจริงตามหน้าร้านก่อนกับตัว ROG Ally X เครื่องนี้ ต่อมานะครับแน่นอนจากการที่มันใช้สเปคเนี่ยเป็นคล้ายๆกับตัวคอมพิวเตอร์คล้ายๆกับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ตอนนี้ผมทำให้ดูแล้วเราเนี่ยสามารถนะครับเปลี่ยนเครื่องเล่นเกมพกพาเครื่องนี้เป็นคอมพิวเตอร์ได้แบบง่ายๆนะครับ จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายเนาะ แต่ว่าทำได้ก็แล้วกันนะครับ ก็คือเราสามารถเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดไร้สายแบบบลูทูธต่อหน้าจอแยกก็ได้ ผ่านทางตัว ยู เอส บี Type C แบบนี้นะครับ รวมไปถึงการต่อ hub ได้ จะเพิ่มการเชื่อมต่อแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อทีวี หรือว่าจะเชื่อมต่อนะครับ พวก ยู เอส บี Type A SD card ตัวเต็มก็ทำได้หมดเลย เสมือนว่าเราเนี่ยใช้งานเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ถ้าใครมีจอใหญ่กว่านี้ก็เชื่อมต่อได้เหมือนกัน เรียกว่าอเนกประสงค์แล้วกัน ถ้าใครคิดว่าเอ๊ะ เราเองต้องการเครื่องเล่นเกมพกพาที่เป็นคอมพิวเตอร์พกพาได้ บางคนไงแบบพอแก้ไขงานได้นะครับ เปิดคีย์บอร์ดสกรีนขึ้นมาได้เงี้ยก็ทำงานได้เสมือนเป็นคอมพิวเตอร์พกพาหนึ่งเครื่องเลย ต่อมานะครับเป็นส่วนการที่เขาอัปเกรดสเปค ไม่ว่าจะเป็นตัวแรมขนาด ยี่สิบสี่ กิกะไบต์นะครับ SSD หนึ่ง เทราไบต์บอกเลยว่ามีผลโดยตรงกับการใช้งานโดยรวมนะครับ เพราะว่าตัวแรมเองเนี่ยเขาจะเป็นการแชร์แรมให้ตัวการ์ดจอนะครับไปเลย แปด กิกะไบต์ทำให้การเล่นเกมมันลื่นไหลขึ้น ในการ benchmark ก็คะแนนดีขึ้น ส่วนตัว Storage เองนะครับเดิมๆ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์รุ่นก่อน ผมว่ามันน้อยไปหน่อย รุ่นนี้หนึ่ง เทราไบต์เนี่ยเพียงพอแล้ว และก็สำคัญเลยเป็นแบบ สองสองแปดศูนย์ ก็คือเป็นตัวยาวตัวมาตรฐานในการอัปเกรดก็ถือว่าทำได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ แม้ว่าภายนอกเนี่ยดูแลจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ภายในเนี่ยจะบอกว่าก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับ มีการปรับเรื่องของตัวพัดลมนะครับ ให้มันดีขึ้น flow ยิ่งขึ้นนะครับ ลมร้อนเป่าดีขึ้น ลมเย็นดูดอากาศดียิ่งขึ้นนะครับทำให้โดยรวมจากการทดสอบใช้งานจริงนะ เฮ้ย มันเย็นลงกว่าเดิม แล้วก็ตัวหน้าจอเองนะครับ ที่รุ่นก่อนนั้นอาจจะมีอาการความร้อนแผดขึ้นมาบ้าง รุ่นเนี่ยความร้อนแผดออกมาเนี่ยน้อยกว่าเดิมแล้ว นอกจากนี้ที่ผมชอบนะ ก็คือเรื่องของพวกปุ่มควบคุมต่างๆด้วยกัน เราจะเป็นตัวจอยสติ๊กที่เป็นตัวอนาล็อกนะครับ ตัว bumper ตัว trigger ตัว D-pad เนี่ย ดีขึ้นในทุกๆการใช้งานเลย ทนทานขึ้น ตอบสนองดีขึ้น เรียกว่าถ้าใครนะครับเคยใช้งานกับตัว ROG รุ่นแรกมาก่อน พอมาลองจากตรงเนี้ยผมเชื่อว่านะ น่าจะชอบมากกว่าเดิม อีกทั้งนะครับในการใช้งานจริงๆ แบตเตอรี่เองนะครับความจุเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สอง เท่าตัวด้วยกันนะครับอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์อาวซึ่งจากการทดสอบใช้งานจริงนะครับทั้งการเล่นเกมเฮ้ยแบตเตอรี่อึดขึ้น หรือแม้แต่การใช้งานแบบ power saver mode ในการอย่างเช่นดู YouTube แล้วกันเนาะเฮ้ยแบตก็นานขึ้นเหมือนกัน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยสำหรับคนที่ต้องการแบตเตอรี่ที่มันอึดนะครับตัวนี้ก็ดีขึ้นจริงๆ สุดท้ายนะครับกับการเชื่อมต่อรุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น ยู เอส บี Type C พอร์ตเดียว ข้อจำกัดมันเยอะจะต่ออะไรก็ลำบาก แต่พอมันมี สอง พอร์ตนะครับสะดวกเลยเนี่ยไปต่อจอแยก ไปต่อตัว hub เพิ่มเติมจะไปต่ออะแดปเตอร์เพิ่มก็ทำได้ เรียกได้ว่ายืดหยุ่นกว่าเดิมอย่างที่ควรจะเป็น ตรงนี้ต้องขอชื่นชมว่าทาง ASUS ROG นะครับเขารับฟังเรา ส่วนฟีเจอร์อื่นๆที่อยู่แล้วก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่ม power ที่แบบ fingerprint นะครับลำโพงก็เสียงดีนะครับดังกังวานชัดเจน และสุดท้ายนะครับไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับผมแล้วกันนะ เฮ้ย สีดำสีขาวเนี่ยจากการใช้งานจริงๆมาแล้วผ่านมาหนึ่งปีเนาะก็จะมาพูดได้นะครับ เรียกว่าตัวเครื่องอ่ะมันไม่เหลืองหรอกนะครับมันไม่ว่าใช้งานแล้วสีขาวมันกลายเป็นสีเหลืองขนาดนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่ว่าด้วยตัวเราเองนะครับเราแบบรักษาความสะอาดตลอดเวลานะครับทำให้บางทีมือเราเลอะแล้วเราก็ไปจับเครื่องพอจับเครื่องพวกกริปบางทีเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นแบบผิวไม่เรียบเนี่ยความสกปรกมันเข้าไปเกาะทำให้มันดูเหลืองๆแต่ความจริงแล้วเครื่องไม่ได้เหลืองนะแต่พอเป็นสีดำถามว่ามือเราสะอาดขึ้นไหมก็ไม่ใช่แต่มันไม่เห็นส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากกว่าสีขาวเดิมๆกันแล้วกัน ข้อควรรู้นะครับก็มีอยู่เล็กน้อยละกันเนาะอย่างแรกเลยสำหรับผมนะก็คือการที่เราเนี่ยจะใช้งานให้มันแบบเป็นโหมดเทอร์โบนะครับสามสิบวัตต์ ซี พี ยู วิ่งเต็มเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นจะต้องต่ออะแดปเตอร์ เออหมายความว่ายังไงเราเล่นเกมถ้าเราพกพานะเราไม่ได้ต่ออะแดปเตอร์นะครับความแรงที่เราได้เนี่ยมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ในส่วนตัว ซี พี ยู ซึ่งมันจะวิ่งเต็มอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ก็ต่อเมื่อเราต่ออะแดปเตอร์เท่านั้นตรงนี้นะครับหมายความว่าถ้าเราไม่ต่ออะแดปเตอร์ความลื่นจะน้อยกว่าเอาประมาณนี้กันแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าเราต่ออะแดปเตอร์ผ่านทางตัว hub นะครับมันก็จะวิ่งไม่เต็มเหมือนกันเราต้องใช้อะแดปเตอร์ของเรานะครับหกสิบห้า วัตต์หรือว่าร้อยวัตต์ก็ได้ต่อตรงกับตัวเครื่องเท่านั้นถึงจะวิ่งเต็มอยู่ที่เป็นโหมดเทอร์โบสามสิบ วัตต์แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับถ้าใครคาดหวังเนาะนอกเหนือจากการที่เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาแล้วนะครับต้องการใช้งานเป็นคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับคุณเองก็ต้องเผื่องบไว้นะครับในกรณีที่ไม่ได้มีจอแยกอยู่แล้วไม่ได้มีเมาส์คีย์บอร์ดแยกอยู่แล้วต้องเผื่องบซื้อไว้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีเลยเนี่ยไม่มีเมาส์มีคีย์บอร์ดไม่มีจอแยกเนี่ยบางกรณีนะครับพูดตรงๆนะมันใช้งานลำบากเหมือนกันอย่างเช่นแบบเฮ้ยเราจะพิมพ์เอกสารโดยที่ใช้แต่จอทัชสกรีนอย่างเดียวอันนี้เหนื่อยไปหน่อยนะครับหรือบางกรณีเราจะเล่นเกมที่ใช้เมาส์คีย์บอร์ดก็ไม่ได้ใช่ไหมเราเองก็ต้องเผื่องบไว้ซื้อพวกอย่างน้อยสุดนะก็คือเมาส์คีย์บอร์ดบลูทูธส่วนจอแยกเนี่ยจะซื้อเป็นแบบ Type C หรือว่าจะซื้อต่อแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็แล้วแต่แต่ต้องเผื่องบไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงตัว hub เหมือนกันแล้วก็สุดท้ายนะครับแม้ว่ามันจะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาตัวจริงแต่ด้วยกายภาพของมันนะครับมันก็เป็นเครื่องที่เล็กนะครับการ์ดจอก็เป็นแบบ on chip นะครับจาก AMD Ryzen ซี วัน Extreme งบประมาณเนี่ยถ้าผมตี สองหมื่น กว่าบาทใช่ไหมนะครับสมมุตินะณวันนี้เราเนี่ยไปซื้อโน้ตบุ๊ก gaming เครื่องใหญ่กว่านี้มีการ์ดจอแยกเล่นเกมก็จะลื่นกว่านี้แต่ข้อดีของรุ่นนี้คือมันพกสะดวกกว่าพวกโน้ตบุ๊ก gaming ฉะนั้นแล้วถ้าใครมีงบ สองหมื่น กว่าบาทนะครับไม่เกิน สองหมื่น บาทถ้าในเล่นเกมแบบขอลื่นๆแรงๆผมว่าซื้อโน้ตบุ๊ก gaming ดูคุ้มค่ากว่าอันนี้พูดตรงๆนะแต่ถ้าใครมองความกลมกล่อมในการพกพามีความเป็น อาร์ โอ จี มีความเป็น Ally X ก็คงต้องซื้อรุ่นนี้เลยนะครับ เอาละครับทดสอบเล่นเกม พับจี นะครับตอนนี้ผมก็ปรับกราฟิกสุดทุกอย่างเลยนะ frame rate เนี่ยอยู่ที่ราวๆสักสี่สิบ ห้าสิบ ต้องบอกเลยว่าภาพสวยนะครับแต่ว่า frame rate เองเนี่ยก็อาจจะดูน้อยไปหน่อยเนาะประมาณ สี่สิบ บวกๆเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ในส่วนของตัวพวก ซี พี ยู ก็ทำงานเต็มที่นะครับอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ด้วยกัน จี พี ยู นะครับก็ทำงานที่เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะลองนะครับในส่วนของตัวการปรับนะครับกราฟิกให้มันแบบลื่นกว่านี้ดูละกันเนาะเอออ่านะครับผมจะลองปรับในส่วนของตัว setting ดูนะตัวกราฟิกนะครับจาก Ultra ผมว่า Medium พอแล้วมั้งลองดูเนาะว่าจะได้เฟรมกลับมาที่ก็ขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบ เฟรมก็ดีขึ้นนะเออแต่ส่วนตัวถ้าใครอยากลื่นกว่านี้นะครับผมจะลองปรับเป็นแบบ low ไปเลยดีกว่านะ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูปรับนะครับกราฟิกเนี่ยเป็นตัว low ไปเลยแล้วกันเนาะ very low แล้วกันอยากรู้เหมือนกันเฟรมเนี่ยก็จะอยู่ที่ร้อยบวกอืมผมว่าถ้า ใครคาดหวังแล้วกันเนาะผมว่าปรับเป็น very low ก็ได้นะ เพราะว่าจริงๆตัวเกมก็ยังดูสวยงามอยู่ดีนะ เพราะว่าด้วยจอมันเล็กนี่แหละนะครับ เน้นความลื่นมากกว่า เว้นแต่ว่าบางคนต้องการภาพสวยนะครับ ก็ปรับประมาณ medium แต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าปรับ ultra เนี่ยมันจะตึงไปนิดนึง มาต่อที่เกมนะครับสำหรับเกม Forza Horizon ห้า ผมปรับกราฟิกสุดหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ปรับ Resolution เป็นแบบ Full เอช ดี ตาม native ของตัวหน้าจอด้วย frame rate ที่ได้ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณสักเอ่อสามสิบ สี่สิบ แล้วแต่การ render ฉากนะครับ ก็เรียกว่าลื่นไหลเพียงพอต่อการเล่นแล้วแหละแต่ผมก็คาดหวังแหละนะครับ อยากให้มันลื่นกว่านี้อีก ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปปรับตัวกราฟิกดูนะครับ เป็นประมาณแบบ medium ดูนะครับว่าจะได้เฟรมกลับมาที่เท่าไหร่ เพราะว่ามันจำเป็นนะ คือไม่ใช่ว่าเครื่องเล่นเกมพกพาเครื่องนี้มันจะเล่นทุกเกมได้ลื่นนะครับ เป็นเป็นไปไม่ได้อ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราควรที่จะปรับตัวกราฟิกให้มันเหมาะสมกับ frame rate ที่เราคาดหวังด้วย แล้วก็ไปที่ตัวกราฟิกนะครับ ตอนนี้เป็น Extreme นะ ผมจะลดเหลือเป็น Medium กันแล้วกันนะครับ กด save หนึ่งครั้งต้อง restart ด้วยนะ โอเคครับผม frame rate ที่ได้ออกมานะครับ ก็อยู่ที่ เก้าสิบ หนึ่งร้อยอ่ะนะครับ ผมว่ามันโอเคมาก ๆ เลยนะ กับเกม Forza Horizon ห้า ที่เราปรับประมาณ medium นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ เราเองไม่ต้องไปฝืนนะครับ ปรับทุกเกมสุดก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยจะเล่นเกมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัววูคงนะครับ อันใหม่เออเกมใหม่นะครับ ก็ปรับกราฟิกกลางๆก็ได้ หรือว่า low ก็ได้ผมว่าในบางกรณีนะ เพื่อเน้นความลื่นไหลมากกว่า แล้วก็เน้นว่าเราเนี่ยสามารถพกเครื่องนี้ไปเล่นเกมได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ผมทดสอบเนี่ยด้วยการที่ต่ออะแดปเตอร์นะครับ ซี พี ยู เนี่ยก็จะใช้ไฟโหมดเทอร์โบ สามสิบ วัตต์นะครับ ถ้าเราไม่ต่ออะแดปเตอร์มันก็จะวิ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ เอาเป็นว่าที่เหลือนะครับ ไปดูกราฟเกมอื่นๆกันดีกว่านะครับ ทุกเกมปรับสุดหมดทุกอย่างเลยนะครับ ลอง reference กันดูได้ ทดสอบใช้งานจริงนะครับ กับตัว ASUS ROG Ally นะครับ ผมพามาดูตัวซอฟต์แวร์ก่อนเลยกับตัว Armoury Crate เอส อี Special Edition นะครับ กดที่ปุ่ม Hotkey เข้าเลยนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวหน้าหลักนะครับ ในการควบคุมต่างๆด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งนะครับ General ทั่วๆไปอ่า Performance Mode นะครับ ปรับแต่งได้ Windows Silent Performance นะครับ Turbo หรือว่า Manual ก็ตามทีนะครับ แล้วก็ Update Center นะครับ ก็ทำได้เหมือนกันตรงนี้เลย รวมถึงตัว Lighting ด้วยว่าจะเป็นโหมดไหน ความสว่างประมาณไหน แล้วก็อื่นๆ อีกมากมายรวมไปถึงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ Game Center ด้วยว่าเราติดตั้งเกมอะไรไว้ในเครื่องนะครับ ก็จะมาโชว์ตรงนี้นั่นเองรวมไปถึงนะครับ เราเนี่ยสามารถใช้งานในส่วนของตัว Command Center ได้ เวลาเราเล่นเกมแล้วก็กดปุ่มตรงนี้เลย กดปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าสู่โหมดการปรับต่างๆได้กันนะครับ ตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นโหมดอะไรก็ตามที แล้วก็บอกวัตต์ด้วยนะความสว่างก็เหมือนกันนะครับ สามารถปรับแต่งได้ ตรงนี้เลยกดเข้าไปกดเพิ่มลดได้นะครับ volume ก็เช่นเดียวกัน อื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ Real Time Monitor นะครับ สำหรับคนที่ต้องการดูลักษณะของว่าตอนนี้เครื่องเนี่ยใช้งานประสิทธิภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง ผมขอเลือกเป็นแบบตัว square ก็แล้วกัน แล้วก็ดูการใช้งานของตัว ซี พี ยู อุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ frame rate ด้วยนะครับ ไว้ที่มุมมุมมุมนี้ดีกว่านะอ่าหรือถ้าใครเนี่ยอยากจะนะครับให้ตัวเครื่องเองเนี่ยมัน fix ไว้เลยกับตัว frame rate ก็สามารถตั้งค่าได้ว่าจะเป็น สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วแต่เกม แล้วแต่ความพึงพอใจนะครับ แต่ส่วนตัวปิดไว้เพราะว่าต้องการเค้นมันออกมา แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ สำหรับตัว เอ เอ็ม ดี อาร์ เอส อาร์ Radeon Super Resolution ในการ Upscale ตัวเกมนั่นเองนะ ผมเปิดเอาไว้เพื่อให้ตัวเครื่องเองสามารถที่จะ Optimize ได้ frame rate ของตัวเกมให้มันลื่นที่สุดนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมพาไปทดสอบกันเลยดีกว่า พามาดูนะครับผล benchmark ต่างๆกันนะครับกับตัว ROG Ally X ตัวนี้ ผมจะแบ่งนะครับเป็นทั้งแบบต่ออะแดปเตอร์ด้วย แล้วก็เป็นแบบไม่ต่ออะแดปเตอร์ด้วยอ่ะในส่วนของตัว Cinebench นะครับ อาร์ วี สาม ผมขอเริ่มนะครับจากการที่ผมต่ออะแดปเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือวิ่งเต็ม สามสิบ วัตต์ตัว ซี พี ยู นะครับโหมดเทอร์โบ multi-core นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบแปด Single core ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ถ้าผมถอดอะแดปเตอร์ออกจะอยู่ที่ multi-core หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม Single core ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด จะเห็นว่ามีความแรงที่มันต่างกันอยู่ เออ ฉะนั้นแล้วต่ออะแดปเตอร์ยังไงก็แรงกว่า ถัดมากับตัว พี ซี Mark สิบ นะครับ คะแนนต่ออะแดปเตอร์นะครับอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คะแนน ไม่ต่ออะแดปเตอร์ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน เฮ้ย ถือว่า ซี พี ยู นะครับ แรงขึ้นด้วยแหละ เออ กว่า ROG Ally รุ่นก่อนนะ ต่อมานะครับกับตัว พี ซี Mark สิบ ต่ออะแดปเตอร์นะครับ จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย แล้วก็ไม่ต่ออะแดปเตอร์จะอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า คะแนน เออ ก็ถือว่าแรงลื่นประมาณนึงแหละนะครับ ตามสไตล์ของตัว Radeon เขา ต่อมานะครับก็จะเป็นความเร็ว SSD ในการอ่านนะครับอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ในการเขียนอยู่ที่ สามพันหกร้อยสิบสอง เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าแรงลื่นดีกว่ารุ่นก่อน จากนั้นนะครับผมพามาดูความร้อนที่เกิดขึ้นกันแล้วกัน เมื่อผมทดสอบต่อเนื่องยาวนานเล่นเกม Benchmark นะครับ ซี พี ยู นะครับร้อนที่สุดจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ดีขึ้นในการใช้งานแบบ Full Load หรือว่าในการใช้งานแบบทั่วๆไป ตัวเครื่องเองก็ไม่ร้อนแบบแผดออกมาด้วย ส่วนตัวการ์ดจอนะครับร้อนสุดจะอยู่ที่ แปดสิบเก้า องศาเซลเซียส ปิดท้ายนะครับกับตัวแบตเตอรี่นะครับ ผมทดสอบทั้งสองอย่าง เอาอย่างแรกก่อนละกัน ก็คือเปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ปรับเป็นโหมดประหยัดพลังงาน ลดเสียง ลดแสงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถดูได้ยาวนานประมาณ สิบหก ชั่วโมง เออ อึด อึด อึดขึ้น อึดขึ้นนะครับ และถ้าผมเอาไปเล่นเกมนะครับ เอาไป benchmark ก็คือเค้นมันจะสามารถใช้งานได้ยาวนานอยู่ที่ สอง ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที ถือว่าดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนประมาณเท่าตัวเหมือนกัน รุ่นก่อนประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ รุ่นนี้เกือบเกือบสามชั่วโมง ดีขึ้น คราวนี้นะครับ พามาดูดีไซน์กระแบบโดยรวมนะครับของ ASUS ROG Ally X ตัวนี้ เฮ้ย สีดำดูดีนะครับ ดูเลอะยาก แล้วก็ดูดุดันด้วยนะ ตัวเองนะครับบอกเลยว่า เพิ่มฟีเจอร์มาหลายอย่างใช่ไหมล่ะ หนักขึ้นไหมอะน้ำหนักอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด กรัม ก็คือ หกเจ็ดแปด นั่นเอง บอกเลยว่ามันหนักกว่าเดิมเล็กน้อย แต่ส่วนตัวนะ เอาตรงๆนะ เฮ้ย หนักแค่เนี้ยไม่รู้สึกว่ามันหนักขึ้นเลย เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราได้นะครับ แรมเยอะขึ้น ตัวเครื่องจับดีขึ้น เอส เอส ดี เพิ่มขึ้น แบตเพิ่มขึ้น แล้วก็อีกหลายอย่างดีขึ้น แล้วก็นะครับ ของเรื่องที่ให้มาที่รองตัวเครื่องมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ รุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นแบบแถวยาวตัวเดียว แล้วก็เป็นที่รองแบบนี้ประมาณนี้แล้วกัน แต่ว่ารุ่นนี้จะมีการเปลี่ยนเป็นแบบตัวสั้น สอง ตัวนะครับ วางแบบนี้ได้เออแล้วก็จะมีคำว่า ROG Ally ติดตั้งเอาไว้อยู่นะ แต่ก็เป็นกระดาษ แต่ถือว่าทาง ASUS เขาตั้งใจแล้วก็ใส่ใจทำกันมาดี ไม่ต้องใช้ของแพง ขอให้มันวางเครื่องได้ก็พอ โอเคนะครับ ตัวข้างในรวมนะครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับ จอแบบกระจก Gorilla Glass Victus ทนทานแน่นอน ทัชสกรีนได้นะครับ ตัวอนาล็อกเนี่ยก็มีไฟ อาร์ จี บี เหมือนเดิมนะครับ สวยงามนะครับ ตามสไตล์เขาเลย มีปุ่มต่างเหมือนเดิม พวกตัว D-pad อ่านี่ดีขึ้นนะครับ เรื่องตัวทิศทางจาก สี่ เป็น แปด แล้วกัน ปุ่มเมนู ปุ่มเลือก ปุ่มเรียก Armoury Crate เอส อี ออกมานะครับ แล้วก็ปุ่มตัว Command Center นะครับ ตำแหน่งคือเหมือนเดิม แต่ก็มีการปรับ Layout เล็กน้อยละกัน แต่ดีขึ้นนะครับ ไมโครโฟนนะครับ ติดตั้งเอาไว้ซ้ายและขวาของตัวหน้าจอตรงนี้เลย ปุ่มนะครับ X Y A B เหมือนเดิมในส่วนนี้ ลำโพงด้านหน้าตรงนี้ก็ดีเหมือนเดิม ไม่สิ ผมว่าดีกว่าเดิมด้วย เรื่องของตัวเสียง ตัว grip เองนะครับ จับได้ดีกว่าเดิมนะครับ แอบจะมีความหนาอยู่เล็กน้อยกว่าเดิม แต่เรื่องของตัว grip นะครับ มั่นคงขึ้น กระชับมือดีขึ้นไปอีกนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว bumper แล้วก็ตัว trigger นะครับ ซ้ายและขวา ในการเล่นเกมก็ต้องบอกว่าสำคัญเนาะนะครับ กับตัวการ control จริงๆเนี่ย feel แบบตัว Xbox เลยนะ ซึ่งหลายคนเนี่ยชื่นชอบ ส่วนตัวผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ ถือว่าทำการบ้านมาดี เออ นอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวปุ่มนะครับ volume บวกลบนะครับ มีปุ่ม power ที่เป็น fingerprint ในตัวอีกด้วยตรงนี้นะครับ ช่องต่อไฟและไมค์ micro เอส ดี card reader นะครับ ช่องระบายความร้อน สอง ช่องตรงนี้ พัดลมสองตัวนะครับ เป็นตัว ROG Intelligent Cooling แบบ Zero Gravity พอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C สามจุดสอง นะครับ แล้วก็ Type C สี่จุดศูนย์ Full Function ก็คือชาร์จไฟได้ ต่อจอแยกได้ ผ่านทางตัวมาตรฐาน DisplayPort นะครับ แล้วก็ชาร์จไฟกลับได้ ผ่านทางตัว พี ดี Power Delivery อืมนอกจากนี้ก็จะมีไฟ Indicator นะครับ บ่งบอกสถานะการทำงาน อย่างเช่นถ้าชาร์จไฟก็จะเป็นไฟสีส้มเป็นต้นนะครับ อีกอีกดวงหนึ่งตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็นปุ่ม macro ตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันให้มันเล็กกว่าเดิมทำให้ในการจับเนี่ยมันจะไม่โดนง่ายๆแต่ก็สามารถตั้งใจกดได้ง่ายๆเหมือนเดิมมีการเจาะรูไว้นะครับเป็นช่องดูอากาศซ้ายและขวานะครับโลโก้ อาร์ โอ จี ตรงนี้ก็เป็นการเจาะร่องเหมือนกันมีการใช้โลโก้ผ้าผ่านเอาไว้นะครับอย่างตัว Republic of Gamer ซึ่งเป็นชื่อเต็มของตัว ROG Ally ก็จะมีแบบลุงวิบวับประมาณหนึ่งเหมือนกันชอบเลยด้านล่างไม่มีอะไรนะครับเรียบๆสบายๆในส่วนนี้แล้วก็ด้านหลังเองนะครับก็จะมีในส่วนของตัวน็อตต่างๆที่เป็นแบบสี่แฉก สีดำนะครับ ซึ่งที่ผมเนี่ยจะมาแกะตัวเครื่องภายในให้ชมกันด้วยว่ามันดีขึ้นยังไงบ้าง การแกะฝาหลังนะครับเพื่ออัปเกรดหรือว่าทำสะอาดเนี่ยไม่ยากเลยนะครับใช้โคนสีแฉกค่อยๆไขออกมาเท่านั้นเองง่ายมากๆนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันจะมีสายแพรที่เชื่อมต่อกับปุ่มมาโครด้านหลังเอาไว้อยู่นะอันนี้ระวังนะครับย้ำเลยเดี๋ยวมันขาดนะประกันจะหลุดด้วยอ่ะด้านในจะเห็นถึงเมนบอร์ดสีแดงแรงฤทธิ์นะครับตามสไตล์ของตัว อาร์ โอ จี เลยเหมือนกับพวก Gaming Notebook แล้วก็นะครับเราจะเห็นถึงตัวพัดลมสองตัวนะครับแบบนี้เลยเทคโนโลยีเป็นตัว อาร์ โอ จี Intelligent Cooling ที่ใช้งานเฉพาะนะครับในส่วนของตัว ROG Ally X เท่านั้นเป็นแบบใหม่นะครับ Zero Gravity ที่มีการต่อยอดมาจากรุ่นเดิมอย่างเช่นการปรับเปลี่ยนใบพัดให้มันดีขึ้นอ่า heat pipe หนึ่งเส้นพาดผ่านนะไว้อยู่ช่องความร้อนเนี่ยเป่าออกด้านหลังต่อมาตัว SSD ไม่พูดไม่ได้นะครับตัวยาว สองสองแปดศูนย์ ถ้าใครคิดว่าหนึ่งเทราไบต์ไม่พอจะอัพในอนาคตเป็น สอง เค ก็ทำได้นะซึ่งก็อัพได้ไม่ยากอืมนี่เลยนี่เลยแล้วก็จะมีในส่วนของตัวพวก part เชื่อมต่อต่างๆกับพวกสายแพรนะอันนี้เราเองก็ต้องระมัดระวังเวลาที่เราปัดฝุ่นทำความสะอาดด้วยนะลำโพงซ้ายและขวาอยู่ตรงนี้นะครับเป็น driver ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะมีไซส์ที่ใหญ่อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์อาวถือว่า ดีกว่าเดิมจากรุ่นก่อนนะครับสองเท่าตัวซึ่งดีจริงอะไรจริงนอกจากนี้นะครับด้านหลังเองนะครับก็จะมีตัวดักฝุ่นเอาไว้ด้วยนะครับกรองฝุ่นตรงนี้เราเองก็ต้องหมั่นปัดแล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะครับโดยรวมภายในก็ประมาณนี้ถือว่าดีทั้งตัวภายนอกแล้วก็ฮาร์ดแวร์ด้านในด้วย ทดสอบชั่งน้ำหนักเครื่องจริงนะครับเดี๋ยวผม sleeve เครื่องก่อนกันแล้วกันกดปุ่ม power หนึ่งครั้งนะแล้วก็วางคว่ำหน้าแบบนี้นะครับอยู่ที่หกร้อยแปดสิบสองกรัมแปดสิบเอ็ดกรัมแล้วกันเนาะแล้วก็เมื่อชั่งรวมกับตัวอะแดปเตอร์นะครับที่แบบ Type C หกสิบห้า วัตต์นะครับตัวนี้เลยน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งกิโลกรัมก็เรียกว่าพอที่จะพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ สรุปปิดท้ายนะครับกับ ROG Ally X นะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาที่น่าซื้อ ถ้าใครเนี่ยมีงบมานะครับสักสองหมื่นบาทนะครับกำลังหาเครื่องเล่นเกมพกพาที่สเปคแรงหน้าจอสวยแบตอึดเสียงดีดีไซน์สวยงามนะครับ แล้วก็ได้ความเป็น อาร์ โอ จี ก็ต้องรุ่นนี้เลย ส่วนถ้าใครนะครับใช้งานตัว ROG Ally อยู่แล้ว บอกเลยว่าไม่ต้องแบบนี่เสียดายไป เพราะว่าเราเองเนี่ยก็ซื้อตัว ROG Ally เนี่ยมาใช้งานจนคุ้มค่าแล้วนะครับ มีรุ่นใหม่ออกมาใหม่ก็ไม่แปลก อันนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีมาก่อน แต่ว่าจะให้ไปแบบขายของเดิมเพื่อซื้อของใหม่ อันนี้ผมคิดว่าถ้าไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นน่ะก็ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้พูดตรงๆเนาะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง device นะครับที่ทาง ASUS ROG เนี่ยเขาตั้งใจนำเสนอออกเป็นอย่างดี มีการอัปเกรดนะครับ มีการต่อยอด เรียกได้ว่านะครับมีการรับฟังผู้ใช้งานอย่างเราๆนะครับ แล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีกว่าเดิม เพื่อนมีความเห็นอย่างไรนะครับกับตัว ASUS ROG Ally X ตรงนี้ก็บอกกันได้เลย บางคนเนี่ยอาจจะลังเลอยู่นะครับ สอบถามเพิ่มได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องนี้ก็สามารถสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ Real Review ไอ้โป้งขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กันด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ